และกลับมาอีกครั้งกับ Project Zomboid นะเกมเอาชีวิตไม่รอดในโลกของซอมบี้แต่วันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับ topic ในส่วนของ mod ยอดนิยมสูงสุดนะฮะแต่ว่ารอบนี้ไม่ใช่ตลอดกาลแล้วฮะเพราะว่าเวลาเปลี่ยนความนิยมก็ต้องเปลี่ยนนะฮะดังนั้นอันนี้จะเป็นยอดนิยมสูงสุดตลอดเรียกว่าระยะเวลา สาม เดือนที่ผ่านมาดีกว่านะผมเรียกว่าเดือนกว่าๆดีกว่าฮะความนิยม mod มันก็เปลี่ยนแล้วนะเรามาดูกันดีกว่า เริ่มกันที่อันดับแรกนะฮะ foraging screen illustration อ่าเวลากดหาของนะฮะไม่รู้ว่ามีใครเคยใช้ฟังก์ชันนี้รู้ว่าไม่เคยใช้หรือเปล่านี่เรียกว่าเป็นอ่าหน้าจอเวลาเรากด forage นะฮะเรียกว่าหาของป่านะฮะมันก็จะถูกเปลี่ยนไปตามกาลเวลาอย่างเช่น หาของกลางคืน หาของในเขตชนบท หาของในเขตเมืองนะฮะมันก็จะขึ้นให้เห็นชัดเจนขึ้นเป็นเรียกว่าเป็น interface เป็น texture ที่เพิ่มมานะฮะก็เรียกว่าเป็นการเพิ่มกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะสำหรับการหาของนี่ของเก่ามันก็จะแบบว่าไม่มีไม่มีสีสันเท่าไหร่นะโอเค ก็น่ารักไปอีกแบบ อันดับที่สองนะฮะ Smarter Storage นะอันนี้เหมือนคุ้นๆว่าผมเคยใช้หรือเปล่า แต่ไม่ได้สมัครสมาชิกไว้นะฮะ ก็เป็นระบบ mod ของการจัดของที่ฉลาดขึ้นนะเขาใช้คำว่า Smarter เลยนะฮะอ่าคุณก็จะเห็นได้นะตรงนี้ว่ามันเป็นลังเก็บของเนี่ยแหละ แต่ว่าคุณสามารถเรียกว่าตั้งค่าได้ดีกว่าว่าลังนี้จะเป็นสำหรับเก็บหนังสือละกันไอคอนก็จะถูกเปลี่ยนหน้าตาไปนะว่าอ๋อโอเคนี่สำหรับเก็บหนังสือสำหรับเก็บเครื่องมืออ่ะแล้วพอคุณมี สิบ ลัง คุณก็สามารถตั้งค่าไอคอนสำหรับ สิบ ลังนั้นได้เลย อันนี้อาวุธอ่าใครที่ชอบจัดของแบบผมเนี่ยก็เฮ้ยน่าสนใจแบบว่าดีเลย ขอกดไว้หน่อยโอเค อันดับ สามเลยฮะ ตรงไปตรงมา More Jackets นะ ก็ใครที่เป็นสายแต่งตัวนะฮะ ก็จะได้รับเรียกว่าเป็นเสื้อผ้า เป็นเสื้อแจ็คเก็ตหนังที่มากขึ้นนะ แจ็คเก็ตยีน แจ็คเก็ต biker นะฮะ อนาชีที่ปกติมีอยู่แล้วก็เพิ่มหลากหลายมากขึ้นนะ ก็เป็นหนึ่งในแนวของเสื้อผ้าแฟชั่นโหตัวนี้สวย สวยสวยแต่ถึงเวลาแล้วแต่คนนะฮะ ใครอาจจะเจอเครื่องแต่งกายที่มันแน่นหนากว่านี้ก็อันนี้อาจจะเป็นแค่แบบว่ากิมมิคเพิ่มความสวยเฉยๆ ไม่มีอะไร ไปกันต่อฮะที่อันดับ สี่ เก้าสิบสอง Jeeps โอ้โห อันนี้เป็น <laughs> ชื่อรถหรือเปล่า Wrangler Wrangler นะฮะ ก็คือเหมือนเป็นรถ Jeep ปี เก้าสิบสอง นั่นเอง จะเรียกว่าแบบนั้นก็เฮ้ยโอ้อันนี้คือใช้ได้เลยนี่รถ Jeep ปี เก้าสิบสอง นะฮะ เก็บสัมภาระได้อะอาจจะเป็นแบบ mod เพิ่มรถรุ่นนี้เข้าไปนะ ซึ่งเอ้ยมันดูดีเลยว่ะคุณสำหรับคนที่ชอบนะฮะเอ้ยมันดูดีเลย แต่ว่าถึงเวลาถ้าไม่ได้เรียนรู้ skill งานช่างไว้ คุณก็อาจจะต้องดูแลรักษามันดีๆกันหน่อยนะ โอเค ต่อไปเป็นอันดับที่ ห้า Functional Clothes Line นะแปลตรงๆเลยก็คือ ราวตากผ้าที่มันใช้ได้จริงนะฮะคุณอาจจะเคยเห็นเดินผ่านบ้านที่มีราวตากผ้าหลังบ้านนะผมก็เคย ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาสามารถทำให้มัน functional ได้ก็คือแปลตรงๆก็คือเอามาใช้เลยนะราวตากผ้าที่เราเห็นเขตที่มันเป็นโซนรถบ้านของเมืองมาโดรหรือเปล่าที่มีโซนรถบ้านใช่หรือเปล่าวะหรือว่าริเวอร์ไซด์นะไม่แน่ใจก็สามารถใช้ได้นั่นเองราวตากผ้าอันดับหกนะฮะ แปดสิบเก้า Volvo สองร้อย Series นั่นเองก็คือเป็น mod รุ่นรถอีกแล้ว Volvo ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า นะฮะก็ถ้าใครเคยขับรถในเกมก็อาจจะรู้ได้ว่ารูปทรงก็คล้ายกับพวกรถ Blue Dash อยู่นะใช่ไหมก็เป็นรถแต่อันนี้เขาก็จะเพิ่มเป็นแบรนด์ของ Volvo เข้าไปนะก็ใครที่เรียกว่าเป็น nerd nerd รถเนี่ยก็น่าจะชอบนะนี่เราสามารถทำการเก็บของบนหลังคาแบบนี้ได้ด้วยเหรอทำยังไงผมอยากรู้ อันดับเจ็ดนะฮะสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือ Vanilla Vehicles Animated นั่นเองก็คือแปลตรงๆก็คือว่าโหมดรถทั่วไปนะฮะรถรถธรรมดาเนี่ยสามารถทำให้มันมี animate ได้ถามว่าอย่างไรก็ตามภาพเลยนะปกติเวลาคุณเปิดประตูรถเปิดกระโปรงเปิดตูดรถเนี่ยปกติมันไม่มีอะไรนะมันมีแค่เสียงใช่ไหมอันนี้เขาก็ทำให้รถในโหมดวานิลาเนี่ยเอาไปเลยเพื่อนเปิดกระโปรงรถมันก็ต้องเห็นสิว่าเปิดประตูรถเวลาคุณเปิดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเนี่ยมันก็ต้องเห็นกันบ้างนะก็ดีเลยเหมือนเป็นการพัฒนาเกมอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะฮะอันนี้โอเคต่อไปเป็นอันดับแปดแล้วนะฮะ Dense Environment แปลตรงๆ Dense เนี่ยก็คือเรียกว่าล้นๆน่ะความเข้มความข้นล้นทะลักนะฮะ Dense Environment ก็คือเหมือนทำให้สภาพแวดล้อมมันมันดูเติมเต็มมากขึ้นนะคุณดูเขาเปรียบเทียบแบบวานิลากับแบบ mod นะพื้นหญ้าเนี่ยก็จะมีดอกหญ้ามีกอหญ้ามากขึ้นหรือว่าพื้นในป่าก็จะมีหินมีต้นไม้มาเติมเต็มซึ่งจริงๆอันนี้ผมว่าดีเลยแต่ผมยังไม่ได้ลองกดอ่ะลองกดก็ได้ไว้ลองใช้แล้วก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะมากันต่อที่อันดับที่เก้า จี พี เอส Navigation นะฮะใครที่ขับรถในชีวิตจริงแล้วดูแผนที่บ่อยๆก็อาจจะชอบอันนี้นะจะมีแผนที่ จี พี เอส ที่มุมล่างขวานะฮะขึ้นมาซึ่งก็แล้วแต่คนชอบนะก็จะมีแมปเล็กๆสามารถขับรถเวลากลางคืนได้ดีเลยนะฮะแต่ว่าถ้าใครชอบเรื่องความสมจริงก็อาจจะตัดออกไปนะอยากสะบักสะบอมกันในการขับรถกลางคืนก็แล้วแต่เลยมาต่อกันที่อันดับสิบ Extra Noise Automobile Extra Vaganza เฮ้ยมันแปลว่าอะไร Extra Noise นะก็คือเหมือนเสียงเสียงพิเศษของรถ Automobile ก็คือพวกยานพาหนะนั่นเองนะซึ่งโอ้โหเป็น mod ที่ทำให้คุณมีรถเพิ่มอีกสิบหกรูปแบบเลยนะฮะไม่ใช่แค่เสียงนะมันก็จะมีอื้อหืออื้อหือโอ้โห อ่ะอันนี้ซากรถเนี่ยดูดีเลยมันมีรถที่หลากหลายมากขึ้นเลยนะแล้วก็เสียงเนี่ยผมขอลองฟังเสียงหน่อยสิไม่มีไม่มีเสียงให้ฟังนะฮะแต่เดาว่าเสียงก็ต้องปรับเปลี่ยนตามรถด้วยแน่นอนนะนี่ดูดูเขาโชว์เคสรถอีกสิบหกแบบซะก่อนฮะใครที่อ่าเฮ้ยนี่มีการเอารั้วบ้านมาติดเป็นการชนรถได้ด้วยเฮ้ยนี่มันอะไรกันอาจจะไม่ใช่การ custom นะเรียกว่าเป็น mod ที่มีรถรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้นนะฮะใครอยากได้ความหลากหลายของรถก็สามารถเข้ามาลองเลือกใช้กันดูได้ Extra Noise Automobile Extra Vaganza Yellow ชื่อเท่ไปไหนไปต่อกันที่อันดับที่ สิบเอ็ด นะ Darker Water ก็คือน้ำสีเข้มขึ้น mod นี้จะทำให้น้ำที่อยู่ในธรรมชาติในแม่น้ำหรือว่าทะเลเนี่ยมันดูมีสีเข้มขึ้นนะฮะง่ายๆตรงๆเลยก็คือ mod นี้เนี่ยมันเหมือน texture สำหรับผืนน้ำนะฮะเพราะว่าในเกม Zomboid เราเนี่ยมีทั้งน้ำสระแล้วก็น้ำบ่อน้ำแม่น้ำนะเขาก็เลยเพิ่มให้สีน้ำธรรมชาติเนี่ยมันมีโทนที่เข้มมากขึ้นนะก็สวยไปอีกแบบนะฮะแต่คนสร้างเนี่ยเขาบอกว่าไม่รับประกันนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าถ้าที่ดูยอดการเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็สมัครสมาชิกแล้วเนี่ยก็สวยงามดีนะฮะดูไม่มีปัญหาอะไรมากมายผมใช้ดีไหมเนี่ยเรียกว่าดูน่าสนใจดีกดไว้ก่อนมาต่อกันที่อันดับสิบสอง Is this Cell Taken พื้นที่นี้ถูกจับจองหรือยังอุ้ยอันนี้มีความละเอียดนิดนึงนะฮะจากที่เราเคยเล่นกันในเกมไว้แล้วนะว่าการแบ่งพื้นที่เนี่ยจริงๆเราจะเรียกว่าเป็นเซลล์นะฮะก็คือเป็นหนึ่งบล็อกเนี่ยสรุปว่าอันนี้เนี่ยมันไม่เชิงว่า mod ที่ใช้ในเกมซะทีเดียวนะ Is this cell taken คือแปลตรงๆว่าเซลล์พื้นที่เนี่ยถูกจับจองหรือยังก็คือเหมือนเป็นพื้นที่ส่วนกลางของอนักพัฒนา mod แผนที่กันนะฮะว่าเขาจะดูว่าเซลล์ส่วนนี้มีใครไปสร้างเพิ่มแล้วหรือยังเนี่ยอันนี้ถ้าถ้าดูนี้จะเห็นภาพรวมนะฮะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นเมืองอ่าลุยส์วิลนั่นเองตรงนี้เป็นเวสต์พอยต์อะไรเงี้ยฮะก็คือนักพัฒนา mod เขาจะได้รู้ว่าอ๋อตรงนี้มันพัฒนาได้ตรงนี้เป็นเส้นแม่น้ำตรงนี้เป็นพื้นที่โล่งที่ยังไม่มีใครสร้างเมืองตรงนี้อะไรเงี้ยก็ถ้าผมแนะนำเลยสำหรับมีไทย modder ไหมสำหรับนักพัฒนา mod ไทยถ้าคุณอยากทำแผนที่กรุงเทพมหานครนะฮะมีตึกมหานครอยู่ หกเจ็ด ชั้นเนี่ยเอาแบบไม่ต้องสมจริงมาก สิบยี่สิบ ชั้นก็จะยากเกินไปส่วนถ้าอยากสร้างตึกเป็น Zomboid ในกรุงเทพมหานครเนี่ยฮะคุณก็จะสามารถเลือกจับจองได้นะว่าตรงนี้ละกันนะให้อยู่ระหว่างใต้เวสต์พอยต์นี่ก็กำลังสวยแล้วก็มีตึกสวยๆเป็นกรุงเทพเป็นเมืองร้างที่โดนซอมบี้บุกเฮ้ยมันดูดีมากเลยแต่ผม mod ไม่เป็นนะดังนั้นเดาว่าไม่รู้ว่าในไทยเราจะมี modder Zomboid ชาวไทยหรือเปล่าก็ถ้ามีก็ฝากด้วยนะเดี๋ยวผมสนับสนุนให้เลยอ่ะอันดับที่ สิบสาม Conditions on Dash อื ม อันนี้ดีเลยฮะ ปกติหน้าปัดรถเราเนี่ยเราจะเห็นเป็นสีใช่ไหมแบบเขียว ส้มๆ แดงและเริ่มแย่ นักพัฒนาคนนี้บอกว่า แล้วทำไมไม่เป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนหน้ากระโปรงรถไปเลยล่ะ เออ ก็ดีนะฮะ อันนี้ก็คือถ้ามันเป็นเขียวส้มอะไรเนี่ย คุณก็สามารถจิ้มแล้วก็ชี้เห็นได้เลยว่า อ๋อ แบตเรามัน เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วเว้ย ชนไปเมื่อกี้ลดไป สามเปอร์เซ็นต์ work กดไลค์เลย กดสมัครสมาชิกด้วย กด subscribe ไป อันดับที่ สิบสี่ เก้าสิบแปด Nissan Stagea สองร้อยหกสิบ อาร์ เอส Autech อืมอ่านมั่วซั่วไปหมดเลยเอามาเคครับเอามาเคอะไรล่ะเฮ้ย ก็สรุปมันก็คือรถอ่านิสสันรุ่นปี เก้าสิบแปด นั่นเองนะฮะ ก็เนิร์ดรถก็น่าจะชอบเหมือนกัน แต่ว่าใครที่ไม่ได้เป็นผู้รู้เรื่องเนิร์ดรถมากเนี่ย ก็เอาจริงๆนะ รถทุกแบบคุณสามารถลง mod ไว้ได้เลยฮะ แล้วในโลกแห่งเกม Zomboid ของคุณก็จะเสมือนจริงมากขึ้นนะ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ใช่เนิร์ดรถขนาดผมก็สวยดีเพื่อนยอดเยี่ยม เอาละมากันได้ครึ่งทางแล้วครับกับ mod ตุ้ยกับ mod อันดับ สิบห้า Zombies Die by Falling Only Single Player นะ mod นี้กำหนดมาอย่างชัดเจนเลย บอกว่า Zombies เนี่ยมันตกมาตายได้นะ คุณจะเห็นนะ ถ้าคุณได้ดูคลิปผมเล่นใน Louisville เนี่ย แล้วเวลาซอมบี้เขากระโดดมาแบบ Mission Impossible นะก็จะเห็นได้ว่าเขาลงมาแล้วเขาก็ไล่ตบคุณต่อ mod นี้ก็เลยบอกเลยว่าซอมบี้ถ้าตกลงมาแล้วกระดูกหักเขาก็ตุยได้นั่นเอง ถามว่าโกงไหมจริงๆก็ดูเหมือนโกงนะฮะ แต่ว่ามีความนิยมเข้ามาใช้บริการกันเยอะเลยนะ mod นี้ นี่มีบอกละเอียดไว้นะว่าซอมบี้เนี่ยสามารถตายได้จากการตกมาจากชั้นที่สองขึ้นไปนะ จะบอกว่าแบบนั้นละกัน แล้วก็ชั้นสามบวกบวกขึ้นไปเนี่ยตายแน่นอนนะฮะ ซึ่งผมว่าจริงๆมันก็สมจริงอยู่นะ ซอมบี้เนี่ยร่างกายคุณมันเสื่อมสภาพตามกาลเวลาใช่ไหมถ้าคุณตกชั้นเจ็ดกระโดดลงมาเนี่ยจริงๆเข่าหักข้างนึงเอาจริงนะ หรือว่าตกมาบางทีเป็นซอมบี้เอาขาลงไม่เป็นด้วยเอาหัวลงโพละมันต้องตายสิคุณ เฮ้ย mod นี้ดูดี แต่ว่าเอาดีไหมเอาดีไหมติ๊กตอกติ๊กตอกแน่นอน <laughs> ถ้าซอมบี้มัน generate ตัวเองใหม่เองได้ งั้นเราก็เอาความตายไปเสิร์ฟให้มันถึงที่เลยไป มาต่อกันที่อันดับ สิบหก Nukes Tiny Additions Muldrow Factory What does that mean? Nuke เนี่ย ถ้าแปลกันตรงๆ มันก็คือหัวรบนิวเคลียร์ใช่ไหมฮะ โอเค หลังจากสรุปแล้วนะ mod นี้มันก็คือการเพิ่มโซนอุตสาหกรรมให้เมืองมัลโดรนั่นเองนะ ถ้าลองดูจากแผนที่นี่ก็ได้ อันนี้คือเส้นถนนใหญ่ของมัลโดรนะ ใครที่เคยใช้ชีวิตเมืองนี้ เขาบอกว่าเมืองนี้เนี่ยมันขาดพวกโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ จริงๆก็มีโรงงานไม้อยู่นะ แต่ด้านโน้นนะเขาก็เลยเพิ่มเป็น mod แผนที่ขึ้นมานั่นเองนะ อยู่ระหว่างทางรถไฟเก่ากับตัวเมืองนั่นเองนะ ก็จะมีโซนอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้นมา แต่ทำไมถึงตั้งชื่อว่า Nukes Tiny Edition ล่ะเพื่อน มันก็ไม่ใช่โรงงานนิวเคลียร์ใช่ไหม เราไม่รู้นะฮะ ใครอยากรู้ว่าโซนอุตสาหกรรมนี่มีอะไรก็ลองลง mod แผนที่เพิ่มไปดูได้เลย อันดับที่ สิบเจ็ด Off Road Go เฮ้ยชื่อ mod ปั่นจังอะ Off Road อะเพื่อน โอเค จากการดูวิดีโอสรุปให้แล้วนะ ก็คือว่าปกติเวลาเราเอารถออกออฟโรดนะฮะก็คือเวลาขับเข้าพวกทุ่งหญ้าป่าไม้ใช่ไหม speed จะ drop ลงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยคุณจะเหยียบไม่ค่อยขึ้นนะฮะ แต่ว่าอันนี้เนี่ย off road go ก็คือสามารถเอารถเข้าป่าแล้ว speed ยังแบบว่าเหยียบสุดๆได้อยู่ ซึ่งเมามันมากนะ นี่เขาเขียนไว้เลยว่า multiplayer realistic แล้วก็ silly and fun ด้วยนะ ก็คือตลกแล้วก็เล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ แล้วก็สมจริงเอาจริงสมจริงไหมก็ถ้าขับเข้าป่าคุณยังเหยียบ เจ็ดสิบแปดสิบ ได้อยู่นะ แต่ว่าจะชนต้นไม้หรือไม่ชนนะก็อีกเรื่องหนึ่งนะนะดูอย่างหน้าเจ้ากบตัวนี้เลยออฟโรดไปกันต่อที่อันดับ สิบแปด Bandits Beta นะ Beta นี้แบบเหมือนเป็นเซตทดลองใช้ หนึ่งจุดหนึ่งสามจุดหนึ่ง นะเขาพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะ Bandits แก๊งโจรนั่นเองหุยอันนี้ดูดีมากเลยคุณ ผมว่าคุณต้องชอบนะนี่ผมขอพูดสรุปเลยก็คือมันเป็น mod ที่จะ spawn Bandits มานะ ก็คือเหมือนกองโจรนั่นแหละฮะ ซึ่งก็จะมีหลายแบบด้วยนะ มีแบบ friendly แบบที่เป็นสายจู่โจมแบบที่เป็นสายป้องกันนะ เป็นแก๊งกองโจรนั่นเอง แล้วก็จะมีแคมป์ด้วย Bandit Camp นะหูเหมือนเหมือนเพิ่ม เอ็น พี ซี เข้ามาในเกมนี้จริง ๆ เลยนั่นเอง แล้วที่ดีคือสามารถเล่นแบบ multiplayer ได้ด้วยนะฮะ ใครเล่นกับเพื่อนก็อย่าลืมรวมตัวกันได้ เขาบอกว่าหลังจากเราสร้างตัวละครขึ้นมาเนี่ย เวลาจะ tick ละฮะ แบบติ๊กติ๊กก็คือเจ้าตัว bandit ก็จะถูก spawn มาใช้ชีวิตด้วยใน world เดียวกับเรานั่นเองนะ แล้วเขาก็สู้กับซอมบี้แล้วก็ผจญภัยอยู่ในโลกเดียวกัน จนวันหนึ่งก็ก็มาบุกก็มาเจอกันนั่นเอง เฮ้ยดูการที่ได้รับ gift จากผู้เล่นนะ บอกว่าเอาไปเลยโหโคตรเฟี้ยว อันดับที่ สิบเก้า Cerberus Pack อันนี้ก็ใครที่รู้จัก Brita Mod จะอารมณ์นั้นเลยฮะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเสื้อผ้าชุดเกราะ คิดว่าเป็นของหน่วยรบ Cerberus เหรอ หรือว่าแบบเป็นชื่อที่เขาตั้งเฉยๆ อันนี้ไม่แน่ใจนะ ก็คือนั่นแหละอย่างที่คุณเห็นนะ มีความสวาทมีความหน่วยสวาทอยู่ แล้วก็เฮ้ย มีแบบว่ากึ่งเซ็กซี่ก็มีแบบหัวหน้ากองสุดเซ็กซี่ อันนี้เหมือนคุณฟิสรอยเลย crop top แล้วก็เซ็กซี่กระฉับกระเฉงนะฮะ ใครชอบ mod เสื้อผ้าก็อย่าลืมมาเลือกใช้ อันนี้ผมชอบเลยแต่ว่ายังไม่ยังไม่ใช้ไว้ก่อน next time baby มาต่อกันที่อันดับที่ ยี่สิบ Vanilla Clothing Expansion ไอ้ยาของดีแล้วนะ แปลง่ายๆเลยก็คือเป็น expansion ของเสื้อผ้าในโหมด Vanilla นั่นเองนะอย่างเช่นว่าหมวกนะดูดูตามรูปไปเลย หมวกแคปที่เราเคยใส่เนี่ยเขาก็จะมีเพิ่มความหลากหลายให้กระเป๋าที่เราเคยใช้ก็จะเพิ่มความหลากหลายให้สีสันต่างๆนะ ซึ่งเออนี้ถือว่าดีช่วยเพิ่มสีสันให้เกมมากขึ้นนะ อย่างเช่นเสื้อลายสกอตเนี่ยเราจะเคยเห็นโทนโทนเข้มๆ อันนี้ก็อาจจะมีแบบโทนจางโทนอะไรมากขึ้นนะอันนี้อะไรเนี่ยฉันเห็นตูดหรือเปล่า ดี อันนี้ดีเป็น mod สำหรับ skin เสื้อผ้านะ ถือว่า work เลยเรียงกระเป๋านะ duffel นะฮะเสื้อเกราะชุดคลุม อืม ดียอดเยี่ยม ไปกันต่อที่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด Check upstairs and more what is that โอเค หลังจากที่สรุปการทำงานของ mod ได้แล้วนะพูดง่ายๆว่าปกติเวลาเราเล่นแบบนี้ฮะเรามองไม่ค่อยเห็นด้านบนนะเหมือนที่ผมกลัวตลอดว่าไม่กล้าขึ้นไปชั้นบนเลยเราได้ยินเสียงแหละแต่เราไม่รู้ว่าเขาอยู่มุมไหนอันนี้เป็น mod ที่จะตัดจุดบอดตรงนั้นออกฮะก็คือถ้าคุณอยู่ยืนอยู่ปลายบันไดเนี่ยคุณสามารถกด E ได้นะจริงๆมันตั้งค่าคีย์บอร์ดอื่นได้นะแต่อันนี้พื้นฐานก็คือ E ตัวละครก็จะพูดขึ้นมานะว่าฉันเห็นซอมบี้สามตัวอยู่ด้านบนนะฮะนี่มันก็จะเห็นในสิ่งที่บางมุมผู้เล่นไม่เห็นนั่นเองนะอ่ะอย่างอย่างมุมเนี้ยมุมบ้านเนี่ยฮะคือถ้าคุณได้ยินเสียงปกติเราได้ยินเสียงกันแล้วขึ้นเข้าบ้านไปชั้นสองก็จะมีคนอยู่ถ้าเขาอยู่ในโซนใกล้เคียงเนี่ยฮะตัวละครก็จะเห็นกด E ปุ๊บตัวละครก็จะบอกว่าฉันเห็นข้างบนมันมีหลังไวๆอยู่สักสองตัวนะเพื่อนระวังให้ดีประมาณนี้ซึ่งดูมีประโยชน์แล้วก็ไม่โกงเกินไปนะเหมือนตัดจุดบอดสิ่งที่เราควรจะเห็นนะเพราะว่าในชีวิตจริงแค่เราเงยหน้าขึ้นไปถ้ามันรอคว้าคออยู่ผมว่าเราก็เห็นแล้วนะโอเคอันดับที่ ยี่สิบสอง ที ที อาร์ พี True Action Add-on นั่นเองก็ใครที่เคยใช้ mod ตระกูล True Action นะก็จะรู้ว่าเราสามารถทำอะไรได้มากขึ้นกับเตียงและโซฟานะไม่ใช่แค่การนั่งเฉยๆหรือว่านอนอย่างเดียวนะอันนี้คุณสามารถนอนแบบเอาหลังพาดเอาขายืดเอามือขึ้นมาบังหัวนะฮะมันก็จะได้ feeling การใช้ชีวิตมากขึ้นนะนี่คุณสามารถนอนคว่ำบนเตียงได้โอ้พระเจ้าจอร์จทำไมอะไรกันนี่คุณสามารถนอนแบบนอนนั่งเอียงก็คือมันเป็น True Action นะตระกูลการกระทำที่คุณสามารถทำได้สมจริงมากขึ้นนะฮะแล้วก็ lot of new seat ด้วยก็คือมีการเพิ่มเป็น skin ของเหล่าโซฟามากขึ้นนะฮะคุณสามารถทำกับเตียงแบบนั้นแบบนี้ได้ทำกับอันนี้หมายถึงว่านั่งนั่งนอนนอนนะการกระทำต่างๆนะคุณสามารถทำได้ไม่ใช่แค่เตียงหรือโซฟาสั้นหรือว่าเก้าอี้ธรรมดาอันนี้โซฟายาวก็มีหรือว่ามานั่งในสวนก็ทำได้ว้าวมาก็ต่อที่อันดับที่ ยี่สิบสาม กับ mod รถอีกแล้วนะเหมือนผู้พัฒนา mod รถนี่เขาจะปล่อยกันอย่างเมามันเลยอันนี้ mod เป็น Drive nineties อ่ะ Shit Car Collection แปลกันตรงๆเลยก็คือว่ารถปี เก้าสิบ สังกะบวยนะฮะก็จริงๆก็ดูไม่สังกะบวยมากนะรถบางอันก็ดูมีในเกมแล้วด้วยซ้ำนะฮะวันนี้อันนี้ดูเท่ออกนะเพื่อนเขาเรียกว่าเป็น Shit Shit Car Collection นะก็ไม่มีอะไรเป็นรถปี เก้าสิบ เพิ่ม texture เพิ่มรถเข้ามานะก็น่ารักดีมาต่อกับอันดับที่ ยี่สิบสี่นะอันนี้ดูอุ้ยแค่ดูภาพก็น่าสนใจแล้วอะ Liel's Brazilian Chips Liel's นี่ชื่อทีมผู้พัฒนาหรือเปล่า ฟีเจอร์อย่างเฟี้ยวเลยนะ mod นี้เนี่ยเขาพูดอย่างชัดเจนว่าฉันเพิ่มขนมซองๆให้พวกแก หกสิบ แบบเลยด้วยกันนะ แล้วก็มี eating animation ด้วยปกติเวลาเรากินขนมซองๆเราก็ล้วงมือเดียวทั่วไปนะเหมือนกินขนมอากาศแต่นี้ตัวละครจะล้วงจ้วงๆจริงเยโดแล้วก็มีรูปแบบซองขนมให้สะสมกันถึง หกสิบ แบบด้วยกันนะจะมีโดริโทสด้วยมีชีโต๊สด้วยแบบนั้นหรือเปล่าเชโด เสียดายไม่มีเลนะฮะ แต่ว่ามีชีโต้กับโดริโทสนี่ผมว่า work ละดูดี ดูดี นอกนี้ยังสามารถใส่ในชามแล้วก็กินได้ด้วย เฮ้ยถามจริง แล้วก็แน่นอนนะ ถ้าใครเคยกินสไตล์นี้ก็จะรู้ว่า เฮ้ย เดี๋ยวคุณ <laughs> นั่นมันเลสคลาสสิกเชโดปรากฏว่ามีว่ะ ถ้าใครเคยกินขนมซองๆ ในเกมนี้ก็จะรู้นะว่ามันมันไม่มีวันหมดอายุนะฮะมันเป็นขนมที่มีแคลอรี่ประมาณนึงแล้วก็กินง่ายประมาณนึงเลย น่ากดนะ น่ากดเลย อ๋อเลียวนี่คือผู้พัฒนาจริงด้วยนี่ สร้างโดยเลียว <laughs> มาต่อกันที่อันดับ ยี่สิบห้า Actual Classical Watch หรือแปลตรงๆว่านาฬิกาคลาสสิกแบบจริงๆอ่ะ ก็คือปกติเวลาเราใช้นาฬิกาเข็มในเกมนะ มันก็จะยังขึ้นเป็นขึ้นเป็นตัวเลขอยู่ใช่ไหมซึ่งโหไม่สมจริงเลยเพื่อน อันนี้เขาเลยบอกว่าถ้านายหยิบได้นาฬิกาที่มันเป็นเข็มแบบไม่ใช่ดิจิตอล นายก็ไม่ควรได้รู้เวลาแบบดิจิตอลสิเพื่อน นายต้องได้รู้เวลาเป็นเข็มเชด what the fuck อันนี้ดูน่าสนใจดีมากเลย Trench Coat นะฮะ อันดับที่ ยี่สิบหก แล้วนะฮะ Trench Coat ก็คือเป็นเสื้อคลุมยาวแบบว่าเหมือนคุณเดินอยู่ในลอนดอนยังไงอย่างนั้นเลย อันนี้เป็นจริงๆเป็นสิ่งที่ในตัวเกมมีโค้ทอยู่แล้วนะ แต่ว่าแบบมันจะยาวแค่ปิดต้นขานะ ไม่ถึงปิดเข่าแบบนี้ ซึ่งอันนี้ผมว่าโคตรเท่เลยว่ะคุณ คุณดูดีนะ นี่โอ้โห สไตล์แบบว่าตำรวจสายสืบเอาชีวิตรอดนะเฮ้ยรู้ว่าจะใส่แบบเซ็กซี่ก็มีว้าว ดูดี ดูดีเลยโอ้โหดูเท่เลยนะ ปกติในเกมจะดูไม่เท่ขนาดนี้นะอ่าขอขอขอกดไว้หน่อย mod นี้เขาบอกว่าเขาเพิ่ม trench coat เข้าไปด้วยนะ เรียกว่าจะเป็นเสื้อคลุมยาวที่อาจจะยาวเหมือน ยาวเหมือนที่ตัวเกมมีแต่ว่ายาวกว่านะเฮ้ยเนี่ยดูดีเลย ยอดเยี่ยมซื้ออันดับที่ ยี่สิบเจ็ด กันแล้วนะฮะ Player Grunt Sound อ่าอันนี้อัปเดต patch กันแบบว่าไวสุดๆเลย อันนี้เป็น mod เสียงนะ เสียงของตัวผู้เล่นนะ เวลาคุณฟาดเนี่ยมันก็จะมีเสียงฮ่อฮ่ออธิบายให้เข้าใจคร่าวๆเลยมันก็เป็นเสียงแบบเวลาคุณหวดนะ ที่ปกติเราจะได้ยินเสียงซอมบี้กับเสียงฟุบฟุบอย่างเดียวอันนี้คุณจะได้เสียงแบบ ประมาณนี้ด้วยนะ ซึ่งก็จะเชื่อมกับเวลาเราเหนื่อยด้วยนะ มันก็จะมีน้ำเสียงที่แปลกและแตกต่างกันออกไป ซึ่งเพิ่มความสมจริง เพิ่มพื้นที่ให้เกมขึ้นไประดับหนึ่งเย้ยอะไรครับ อันดับที่ ยี่สิบแปด อันนี้เคยมีผู้เล่นมาพิมพ์ในในคลิป สามสิบ mod รอบที่แล้วอยู่เหมือนกันนะ เขาบอกว่าเขาบอกว่าพี่ผมอยากได้ mod แบบว่า AirDrop อะเฮ้ย อันนี้ดูรูปก็รู้แล้วไหมน้อง อันดับที่ ยี่สิบแปด ครับ ชื่อ mod ว่า Expanded Helicopter Events Drop Military Cargo Shadow นี่มีการโชว์เขียนโค้ดให้ดูกันเลยทีเดียว สรุปก็คืออ่าเวลามี Helicopter Event นะฮะ อันนี้ก็คือขยายเป็น Drop Cargo ของทหารนะฮะ ฟีเจอร์พิเศษก็จะมีด้วยนะฮะ อย่างเช่นการใช้ เรดิโอทางทหารเนี่ยเรียกกำลังเสริมหน่อยก็จะไม่ใช่การเรียกทหารมาแต่อย่างใดเป็นการเรียกขอ cargo ขอ airdrop นั่นเอง ก็สำหรับใครที่เคยร้องเรียกเรียกร้องไว้นะว่าอีเวนต์เฮลิคอปเตอร์มันควรมีอะไรมากกว่านี้หน่อยนะถ้ามันจะมาบินวนหัวเนี่ยไม่ใช่แค่ฮอนักข่าวนี่ก็เป็นฮอทหารเอาของที่มีประโยชน์มา drop drop ให้จากที่ดูตัวอย่างเลยนะก็จะเห็นว่า cargo เขาเนี่ยมีมีของใส่อยู่แต่แน่นอนว่ามันก็มีเสียงด้วยและอาจจะไม่ใช่เสียงเฮลิคอปเตอร์ฮะเสียงเหมือนเครื่องบินบินผ่านเสียงเหมือนเครื่องบิน พับจี เลยคุณแบบ แล้วก็มี airdrop ลงมานะแน่นอนก็คล้ายๆอีเวนต์เฮลิคอปเตอร์ก็คือลากซอมบี้มาด้วยแต่ว่ารอบนี้มีประโยชน์มีของด้วยอันดับที่ ยี่สิบเก้า เคยไหมที่คุณเลือกเมืองเกิดแต่ว่าคุณเบื่อแล้วกับการสุ่มเกิดไปมา mod นี้ Choose Your Spawn จะให้โอกาสคุณได้เลือกเรียกว่าเป็น latitude longitude ของของบ้านที่คุณอยากจะอยู่เลยจริงๆนะฮะเรียกว่าเรียกว่าละเอียดกันเลยสมมุติไปแอบเปิดแผนที่ทำการบ้านไว้ว่าบ้านคนรวยหลังนี้แหละมีสระน้ำมีครบทุกอย่างถ้าฉันเกิดมาฉัน barricade ที่นี่ฉันอยู่รอดได้เป็นปีแน่นอนคุณจำเซลล์มาแล้วก็เอามาใส่จุด spawn point ได้เลยฮะแล้วคุณก็เกิดที่นั่นไปเลยจบๆเฮ้ยถือว่ามีความเฟี้ยวเลยนะอาจจะตัด feeling อันนึงไปแต่ว่าถ้าดูจากความนิยมชมชอบแล้วเนี่ยผมว่าคนน่าจะชอบกันนะและอันดับสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะเป็นอันดับที่ สามสิบ Sword Armor by Kurhus เหรอฮะอ่าเป็นชื่อผู้พัฒนากันอีกแล้วนี่ใช่ด้วย Kurhus แน่นอนว่ามันเป็น mod คล้ายๆ Bruta อีกแล้วนะพูดง่ายๆนั่นเองมันก็คือชุดแล้วก็ชุดเกราะอันนี้จะเป็นแนวหน่วยสวาทนะฮะซึ่งมันก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มมาของ mod นี้นะเหมือนที่เขาเสนอไว้นะมันสามารถซ่อมแซมได้หรือแม้แต่มีการ spawn ซอมบี้ที่หน้าตาแบบนี้ขึ้นมาด้วยนะเพื่อความสมจริงจบกันไปแล้วนะฮะกับ สามสิบ mod ยอดนิยมตลอดเดือนกว่าๆมานี้แล้วกันนะฮะจริงๆใน Steam เนี่ยจะบอกว่าตลอด สาม เดือนมานี้แต่เดือนเดียวเนี่ยไอ้หน้าเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปแล้วนะฮะจากที่ผมเคยสำรวจมาซึ่งบางอันนี้ใช่เลยเนี่ยอย่างอันนี้ต้องใช้นะนี่ Condition on Dash โอเคก็จบกันไปแล้วนะใครอยากให้ทำคลิปแนะนำ mod แบบไหนก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้เลยนะอันนี้ผมจะทำเป็นอัปเดต สามสิบ mod ยอดนิยมตลอดกาลในช่วงนานๆครั้งละกันนะจะได้เห็นว่า สามสิบ mod รอบเนี้ยกับ สามสิบ mod ตลอดกาลเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยนะไอ้ที่ยอดนิยมตลอดกาลมันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนพร้อมจะกดติ๊กถูกแน่นอนอยู่แล้วแต่นี้เป็นสามสิบ mod ยอดนิยมในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมานะก็จะเห็นได้ว่ามันมี mod ใหม่ๆเกิดขึ้นสวยๆเกิดขึ้นแต่ว่าบางอันเนี่ยอาจจะไม่ไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบนะแต่ว่า mod เกี่ยวกับรถนี่เรียกได้ว่ามีเพิ่มขึ้นเลยแล้วก็รถจิ๊บมันก็สวยอยู่เหมือนกันโอเคจากกันไปเท่านี้ละฮะกับ สามสิบ mod ยอดนิยมในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมานะใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์ไว้ได้นะฮะเผื่อผมจะได้มีไอเดียมาทำคลิปแบบนี้มากขึ้นอีกโอเคขอทุกท่านโชคดีแล้วเจอกัน